สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมาดามจินพากินพาทำอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาปลูก หัวหอมนะคะ หอมที่เราใช้ปลูกค่ะเป็นหอมแขกนะคะ ซื้อมาโลละสี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆ มันจะงอกแล้วที่เราซื้อมาค่ะ ปลูกใส่กระถางค่ะ ไปดูขั้นตอนได้เลยนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะเอาหอมที่เราซื้อมานะคะ มาแช่ไว้ น้ำค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณสามคืนค่ะ เอาน้ำใส่ให้มันท่วมขึ้นมานิดนึงค่ะ ให้มันอยู่ระหว่างรากมันนะคะ ทิ้งไว้สามวันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รากยาวมากๆเลยค่ะ อันนี้แถม แถมหอมใบเลื่อยค่ะกำลังงามเลยค่ะ แล้วก็จะเอามาปลูกนะคะ ใส่กระถางค่ะ ดินปลูกนะคะ ดินภูเขาไฟเราค่ะ ซื้อมาถุงละสิบบาทเองค่ะ รากงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาช่วยกันปลูกค่ะ ดูค่ะ ดึงขึ้นมายากมากเลยค่ะ ยาวเลยค่ะ รากเขาค่ะ สามวันนะคะ พอไว้นี่ ได้ประมาณนี้ค่ะ รากเขายาวมากเลยค่ะ ปลูกไว้ทานเองที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ตัดใบมาทำกับข้าวค่ะ ไว้ทำไข่เจียว ไว้ใส่น้ำพริก ไว้ใส่แกง ได้สารพัดเลยค่ะ นี่ค่ะ รากเยอะมากๆเลยค่ะ รากเขา นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะ ดูยอดเขาค่ะ กำลังงอกออกมาค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สามวันนะคะ ได้ขนาดนี้ค่ะ เราเอาใส่ไว้ในกระบะเล็กๆค่ะ กล่องเล็กๆนี่ค่ะ เรียงเรียงกันไว้นะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้ท่วม หัวหอมนะคะเพื่อนๆ เทลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ ให้เปียกๆให้ชุ่มนิดนึงค่ะ ดูรากเขาค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ ไปปลูกกันได้เลยค่ะ อยากทานอะไรก็ปลูกเอาเลยนะคะเพื่อนๆ ปลอดสารแล้วก็สุขภาพเราก็ดีด้วยค่ะ ดูงามเลยค่ะ งามเวอร์เลยค่ะ สวยงามมาก ปลูกเป็นแปลงก็มีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้เราใส่กระถางเฉยๆค่ะ ว่ามันจะได้ผลไหม มันก็ได้ผลเกินคาดเลยนะคะ โอเคค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงในกระถางสองกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่ามันจะงามขนาดไหนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ งอกออกมาสวยงามมากเลย รากของเขาเยอะมากเลยนะคะ ดูค่ะ ประมาณสามวันนะคะ เขาก็จะขึ้นมายาวมากๆเลยค่ะ สามวันนะคะเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ มันจะขึ้นไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าแต่ละหัวมันก็ความอัตราการงอกไม่เท่ากันค่ะ เป็นที่อายุของมันด้วย อันนี้ประมาณสามวันค่ะเพื่อนๆ มันขึ้นมา ขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะ งามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ออกมาสี่ห้ากอเลยนะคะเนี่ย สี่ห้าต้นเลยค่ะ หัวหนึ่งเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ประมาณห้าวันแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ห้าวันค่ะ ยาวแล้วนะคะ ตัดกินได้แล้วนะคะ ห้าวันนี้ค่ะ โตมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ช่องมาดามจินพากินพาทำด้วยค่ะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ปลูกแค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะ ครอบครัวน้อยๆ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ลองเอาไปปลูกได้เลยค่ะ สูตรนี้ค่ะ เอาไว้ทานเยอะๆก็ปลูกเยอะๆนะคะ สักสามสี่กระถางก็ได้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ